ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ คอลลีมอร์เชียร์ลิเวอร์พูลสอยกรีซมันน์เสริมทัพตามข่าวลือ สแตนคอลลีมอร์อดีตดาวยิงของลิเวอร์พูลยอมรับว่าอยากเห็นทีมรักเดินหน้าคว้าตัวอองตวนกรีซมันน์แข้งระดับโลกจากบาร์เซโลนามาให้ได้ตามข่าวลือ หลังจากลิเวอร์พูลคว้าแชมป์รายการใหญ่สองปีติดต่อกันทุกคนก็เริ่มมีความหวังว่าทีมจะครองความยิ่งใหญ่ได้ต่อเนื่องเหมือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน อย่างจริงจังบ้างแล้ว คอลลี่เปิดประเด็นกับเดอะมิเรอร์แต่ผมอยากบอกว่าทีมเรายังห่างจากจุดนั้นอยู่พอสมควรเพราะจุดสำคัญก็คือเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันลงทุนซื้อผู้เล่นระดับโลกเข้ามาเสริมทัพตลอดแม้จะไม่เยอะแต่ต้องมีทุกปี การปิดดีลใหญ่ๆได้สำเร็จจะช่วยเติมความสดใหม่ในห้องแต่งตัวให้คึกคักมากขึ้นซึ่งผมบอกเลยว่าซิมิคาสหรือมินามิโนะยังไม่ทำให้เกิด อิมแพค ขนาดนั้น นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงชอบข่าวลือระหว่างลิเวอร์พูลกับกรีซมันน์เหลือเกินเพราะหากเราได้เขามาอยู่ด้วยจริงๆแล้วก็บรรยากาศรอบๆสโมสรจะดีขึ้นกว่าเดิมจนคุณคาดไม่ถึงนี่แหละคือพลังบวกที่ช่วยผลักดันให้ทีมพัฒนาขึ้นไปอีกขั้น ลิเวอร์พูลมีอาวุธลับไม่ต้องซื้อเซนเตอร์แบ็ก สื่อผู้ดีเผยลิเวอร์พูลอาจไม่ซื้อเซนเตอร์แบ็กแม้ปล่อยเดยันลอฟเรนออกจากถิ่นแอนฟิลด์ก็ตามเหตุมีนักเตะที่พร้อมเป็นอาวุธเด็ดลงมาทำหน้าที่แทน ลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่ออังกฤษรายงานว่าลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกไม่มีแผนที่จะซื้อเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ในช่วงเปิดตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้เพราะวางแผนที่จะให้ฟาบินโยกองกลางชาวบราซิเลียนถอยลงมาทำหน้าที่นี้หากถึงเวลาจำเป็นจริงๆหงแดงปล่อยเดยันลอฟเรนไปให้กับเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กสโมสรในรัสเซียทำให้เวลานี้ในทีมชุดใหญ่เหลือเซนเตอร์แบ็กแค่เฟอร์กิฟันไดเจโกเมสและเจลมาติปเท่านั้น ทำให้มีเสียงเรียกร้องจากแฟนบอลบางส่วนว่าควรจะซื้อกองหลังคนใหม่ได้แล้ว อย่างไรก็ตามเจอร์เกนคล็อปมองถึงตัวเลือกที่สี่ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กไว้แล้วโดยไม่จำเป็นต้องไปซื้อนักเตะใหม่มาเข้าถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงสถานการณ์ทางการเงินของแทบทุกสโมสรต้องเผชิญกับวิกฤตหลังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หงแดงจะให้ฟาบินโยถอยมาเป็นเซนเตอร์แบ็กเมื่อถึงเวลาจำเป็นมากกว่าใช้งานดาวรุ่งอย่างเซฟฟานเดนเบิร์กและบิลลี่คูเมเจลเนื่องจากกองกลางแซมบ้าเคยมาทำหน้าที่นี้หลายครั้งแล้วและทำผลงานได้เยี่ยมด้วยคล็อปเคยกล่าวชมฟาบินโยตอนเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กในเกมชนะไบรตันหนึ่งต่อศูนย์เมื่อปี สองพันสิบแปด ว่าฟาบินโยเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเขาสามารถรับมือกับมันได้ดีเขามีความสามารถในการเล่นเกมรับและยังเล่นได้อีกหลากหลายตำแหน่งด้วย หงส์ชั่งใจขายบรูสเตอร์แต่ใส่ออปชั่นซื้อกลับ สกายสปอร์ตรายงานว่าลิเวอร์พูลพิจารณาที่จะปล่อยตัวเรียนบรูสเตอร์ออกจากทีมแบบถาวรในซัมเมอร์นี้ แต่ก็จะพ่วงเงื่อนไขซื้อกลับเอาไว้ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดสอบถามทางลิเวอร์พูลถึงเรื่องอนาคตของดาวยิงวัย ยี่สิบ ปีด้วย หลังนักเตะโดนปล่อยยืมตัวไปกับสวอนซีซิตี้ในครึ่งหลังของซีซั่นที่แล้ว อย่างไรก็ตามหากนิวคาสเซิลยื่นข้อเสนอเข้าไปจริง ทางหงส์แดงก็จะตอบปฏิเสธทันที เนื่องจากพวกเขาเชื่อว่าโอกาสการลงสนามของบรูสเตอร์จะมีจำกัด มีสโมสรในพรีเมียร์ลีกมากถึง หก ทีมที่ให้ความสนใจในตัวบรูสเตอร์ โดยที่แอสตันวิลล่า ไบรตันและเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็อยู่ในกลุ่มที่ว่า อย่างไรก็ตามฝั่งลิเวอร์พูลยังไม่ได้ตัดสินใจครั้งสุดท้ายว่าอนาคตของหัวหอกทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี จะลงเอยในแบบไหน เดือนที่แล้วบรูสเตอร์ลงสนามเป็นสำรองในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ที่พบกับอาร์เซนอลและยิงพลาดในช่วงดวลจุดโทษส่งผลให้ทีมชวดแชมป์ บิลสื่อแดนไส้กรอกเปิดเผยว่าบาเยิร์นมิวนิกอนุญาตให้เตียโก้ อัลคันตาร่ากองกลางสเปนิชหยุดพักเพิ่มเติมเพื่อตัดสินใจเรื่องอนาคตในอีกไม่กี่วันข้างหน้า มิดฟิลด์ทีมชาติสเปนตกเป็นข่าวอย่างหนักกับลิเวอร์พูลในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งการย้ายสังกัดของเขาอาจเกี่ยวข้องกับอนาคตของจอร์จิโน ไวจ์นัลดุมที่อาจย้ายไปบาร์เซโลนาด้วย เตียโก้เพิ่งออกมายืนยันต่อสาธารณะเมื่อไม่กี่วันก่อนว่าไม่เคยพูดเรื่องการย้ายออกจากอาริอันส์อารีนาอย่างไรก็ดีมีข่าวว่าเขาประกาศขายบ้านและบอกลาเพื่อนร่วมทีมแล้ว รายงานเผยว่าตอนนี้ทีมเมืองเบียร์ไฟเขียวให้มิดฟิลด์วัย ยี่สิบเก้า ปีพักเพิ่มเติมอีก สองถึงสาม วัน เพื่อพิจารณาอนาคตของตัวเองหลังเสร็จภารกิจช่วยชาติในเนชั่นลีก มีการระบุอีกว่าการตัดสินใจในอีกไม่กี่วันข้างหน้ามีความสำคัญยิ่ง ซึ่งบาเยิร์นก็ยังไม่ยอมลดค่าตัวลงมาจาก ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ ทั้งนี้เตียโก้ลงสนามเต็มเกมในนัดเสมอเยอรมนี หนึ่งต่อหนึ่ง เมื่อสัปดาห์ก่อน รวมถึงเกมถล่มยูเครน สี่ต่อศูนย์ เมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาด้วย มีรายงานจากสื่อในบราซิลระบุว่าสโมสรลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ยังคงมีการเจรจากับฟลูมิเนนเซ่เพื่อดึงตัวมาเซโล ปิตาลูก้านายทวารดาวรุ่งมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ ยู โอ แอล สื่อจากแดนกาแฟกล่าวว่า หงแดงวางผู้รักษาประตูวัย สิบเจ็ด ปีไว้เป็นตัวแทนของอลิสันเบเกอร์ มือหนึ่งคนปัจจุบันในอนาคต โดยในขณะนี้การเจรจาระหว่างทั้งสองสโมสรกำลังดำเนินไปได้ด้วยดี ก่อนหน้านี้ฟลูมิเนนเซ่เพิ่งจะปฏิเสธข้อเสนอแรกของหงแดง แต่แชมป์จากอังกฤษก็ยังไม่ลดละความพยายาม โดยพวกเขาพร้อมเสนอเงินค่าตัวตามที่ทีมจากบราซิลต้องการในการเจรจาครั้งใหม่นี้ลิเวอร์พูลวางแผนระยะยาวในการใช้งานปิตาลูก้าเอาไว้แล้ว โดยหากสามารถดึงตัวมาร่วมทีมได้ ก็จะมีการปล่อยให้ทีมในอังกฤษยืมตัวไปใช้งาน เพื่อเสริมกระดูกและประสบการณ์ก่อนจะถูกดันขึ้นมาเป็นมือหนึ่งในอนาคตต่อไป เจมี คาร์ราเกอร์ตำนานกองหลังลิเวอร์พูลยอมรับว่าอยากเห็นทีมรักคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ต่อเนื่องอีกสมัยในฤดูกาลใหม่นี้ แต่ไม่ควรโกยแต้มทิ้งห่างคู่แข่งอื่นๆมากเกินไปเหมือนซีซั่นก่อน ด้วยความที่เป็นคนของลิเวอร์พูลหมดทั้งชีวิตและจิตวิญญาณ ผมอยากเห็นทีมรักคว้าแชมป์ลีกต่อเนื่องไปเรื่อยๆอยู่แล้ว แต่อาจจะไม่ต้องเทพเวอร์เหมือนซีซั่นก่อนก็ได้ คาร่ากล่าวกับทีมทอล์ก คอบอลอย่างเราอยากเห็นทุกลีกต่อสู้แย่งแชมป์กันมันหยดจนวันสุดท้ายของฤดูกาลด้วยกันทั้งนั้น ผมจึงแอบเชียร์ให้ทีมคู่แข่งทำแต้มไล่จี้ลิเวอร์พูลให้ได้ใกล้เคียงขึ้นอีกหน่อย เพราะการทิ้งห่างทีมอันดับสองไกลเกิน ยี่สิบ แต้ม มันทำให้ความสนุกลดลงไปเยอะเลย อย่างที่บอกไปนั่นแหละ ผมต้องการให้ลิเวอร์พูลครองความยิ่งใหญ่ไปนานๆ แต่สมมติว่าถ้ามีอยู่แค่ หนึ่งถึงสอง ทีมทำได้เฉียด หนึ่งร้อย แต้มทุกปี นั่นหมายความว่าพวกเขาทิ้งทีมอื่นไกลแบบไม่เห็นฝุ่นตั้งแต่กลางฤดูกาล ฉะนั้นควรสู้ให้มันสูสีกันหลายๆทีมหน่อย จะได้ไม่น่าเบื่อเกินไป ผมค่อนข้างประทับใจที่หลายๆทีม พยายามเสริมแกร่งด้วยการซื้อผู้เล่นใหม่เข้ามาเพิ่มมากมาย แต่สุดท้ายฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะมีแค่แมนซิตี้กับลิเวอร์พูลลุ้นแชมป์กันแค่สองทีม เหมือนเดิมนั่นแหละ จอห์น อัลดริดจ์ ตำนานนักเตะของลิเวอร์พูลเชื่อว่าด้วยเรื่องอนาคตที่ยังไม่แน่นอน ทำให้จอร์จิโน ไวจ์นัลดุมโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีนักในช่วงที่ผ่านมา ตามรายงานจากซันเดย์เวิลด์ อดีตกองหน้าหงแดงเขียนไว้ในคอลัมน์ส่วนตัวโดยระบุว่าการที่เจอร์เกนคล็อปยังไม่รีบตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของกองกลางชาวดัตช์ท่ามกลางข่าวเชื่อมโยงกับทางบาร์เซโลนานั้นส่งผลต่อฟอร์มของนักเตะอย่างเห็นได้ชัด โดยปกติแล้วคุณจะไม่ค่อยเห็นเขาเสียบอลเท่าไหร่ แต่มันเกิดขึ้น สองถึงสาม ครั้งในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์กับอาร์เซนอล นั่นเป็นเพราะอนาคตที่ยังไม่ชัดเจนของเขา มีการพูดถึงการดึงธิอาโก้ อัลคันตาร่ามาแทนที่เขาในลิเวอร์พูล และข่าวลือที่ว่าโรนัลด์คูมันก็ต้องการดึงตัวเขาไปเล่นที่บาร์เซโลนา เจอร์เกนคล็อปจะต้องรีบทำสถานการณ์นี้ให้ชัดเจน เพราะนักเตะคิดแต่เรื่องนี้ในระหว่างการลงสนาม การที่ลิเวอร์พูลไม่สามารถหาข้อสรุปได้ มันจะกลายเป็นประเด็นใหญ่เมื่อถึงเส้นตายวันที่ ห้า ตุลาคมนี้ อันดริชกล่าว ผีหวนล่าเปริซิช หงส์โละบรูสเตอร์ อัปเดตข่าวเด่นตลาดนักเตะลีกดังยุโรป ตลาดซื้อขายนักเตะช่วง หนึ่งถึงสอง วันมานี้ยังไม่มีอะไรฮือฮามาก นอกเหนือจากทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตัน ที่เดินหน้าเสริมทัพแบบไม่เกรงใจใคร ขณะที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็ลุยตลาดได้อย่างน่าสนใจเช่นกัน ส่วนสองสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเล็กๆน้อยๆมาอัปเดตกัน แต่จะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นเราไปดูกันเลย Official อินเตอร์มิลานคว้าอเล็กซานดราโคราลอฟ แบ็กซ้ายจอมเก่าเลือดเซิร์ฟมาจาก อาร์ เอส โรมาด้วยราคา หนึ่งจุดห้า ล้านยูโร โบนัส ศูนย์จุดห้า ล้านยูโร Official ไบเออร์เลเวอร์คูเซนจัดการกระชากตัวปาติกชิก หัวหอกเลือดเช็คมาจาก อาร์ เอส โรมาเรียบร้อย พร้อมเซ็นสัญญาร่วมงานกันยาวถึงปี สองพันยี่สิบห้า ส่วนค่าตัวของชิกอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้า ล้านยูโร โดยในดีลนี้โรม่ามีเงื่อนไขที่จะได้เงิน สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าตัวการย้ายทีมครั้งต่อไปของดาวยิงวัย ยี่สิบสี่ ปีด้วย Official ยานิก การาสโกปีกทีมชาติเบลเยียม ย้ายจากต้าเหลียนโปรเฟชชั่นแนลกลับมาร่วมทีมแอตเลติโกมาดริดแบบถาวรเรียบร้อย โดยเซ็นสัญญากับตราหมีเป็นเวลา สี่ ปี Official ราฟาเอล ดาซินวาอดีตฟูลแบ็กแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดย้ายไปร่วมทีมอิสตันบูลบาซักเซเฮียแบบไร้ค่าตัว หลังจากที่แยกทางกับโอลิมปิกลียง Official เชลซีได้ปล่อยตัวอีธานอัมปาดูกองหลังดาวรุ่งทีมชาติเวลให้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดยืมใช้งานเป็นเวลาหนึ่งฤดูกาล Official นิวคาสเซิลยูไนเต็ดปิดดีลคว้าจามาลูอิสแบ็กซ้ายทีมชาติไอร์แลนด์เหนือมาจากนอริชซิตี้เรียบร้อยด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านปอนด์โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงปี สองพันยี่สิบห้า Official เอเวอร์ตันได้แข้งดังเข้าสังกัดเพิ่มอีกราย หลังจัดการคว้าตัวอับดูรายดูคูเร่กองกลางเฟรนช์แมนมาจากวัตฟอร์ดเรียบร้อยโดยค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์โดยนักเตะเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นกูดิสันพาร์คเป็นเวลา สาม ปี บวกออปชั่นเซ็นเพิ่ม หนึ่ง ปี Official อาร์เบไลป์ซิกตกลงขยายสัญญายืมตัวอังเคลินโยแบ็กซ้ายชาวสเปนิชของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาใช้งานต่ออีกหนึ่งฤดูกาลพร้อมกับถือออปชั่นซื้อขาดช่วงซัมเมอร์ปีหน้าลิเวอร์พูลพร้อมพิจารณาขายเหรียญบูสเตอร์กองหน้าดาวรุ่งเลือดผู้ดีที่ราคา ยี่สิบ ล้านปอนด์พ่วงเงื่อนไขซื้อกลับ โดยเชื่อกันว่าหัวหอกวัย ยี่สิบ ปีกำลังได้รับความสนใจจากแอสตันวิลล่า คริสตัลพาเลส และเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดขณะเดียวกันหงแดงไม่มีแผนที่จะซื้อเซนเตอร์แบ็กคนใหม่มาเป็นกำลังเสริมให้กับเฟอร์กิฟันไดโจโกเมสและเจอมาติปเนื่องจากฟาบินโยกองกลางตัวรับเลือดแซมบ้าสามารถลงมายืนประจำการในตำแหน่งดังกล่าวได้อย่างจำเป็น ขณะที่อิสไมลาซาปีกดาวเด่นวัตฟอร์ดยังคงเป็นเป้าหมายเสริมทัพของลิเวอร์พูลถึงแม้ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นล่าสุดยังคงไม่มีการยื่นข้อเสนอไปทาบซื้ออย่างเป็นทางการโดยคาดว่าแตนอาละวาดตั้งค่าตัวดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีไว้ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาที่จะออกล่าตัวอีวานเปริซิตปีกชาวโครแอตของอินเตอร์มิลานอีกครั้งหลังจากที่ประสบความยากลำบากในการดึงแข้งเป้าหมายหลักอย่างเจดอนซันโชดาวเตะบริเซียดอร์ทมุนด์ ตัวแทนของอเล็กซ์เตลเลสแบ็กซ้ายตัวเก่งปอร์โตเดินทางมาถึงประเทศอังกฤษเรียบร้อยเพื่อเข้าเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงโอกาสความเป็นไปได้ที่ดาวเตะชาวบราซิเลียนวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจะย้ายมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดขณะเดียวกันปีศาจแดงกำลังจับตาดูสถานการณ์ของเซคิโอเรกิลอนแบ็กซ้ายเรอัลมาดริดอย่างใกล้ชิดถึงแม้เป้าหมายหลักของสโมสรยังคงอยู่ที่การเสริมผู้เล่นแนวรุกก็ตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยินดีรับพิจารณาข้อเสนอขอซื้อตัวเซคิโอโรเมโรผู้รักษาประตูสำรองชาวอาร์เจนตินโดยเชื่อว่านายประตูวัย สามสิบสาม ปีกำลังได้รับความสนใจจากแอสตันวิลล่าและเชลซีปารีสแซงต์แชร์กแมงได้มีการเสนอโอกาสให้อาร์เซนอลเซ็นสัญญายืมตัวอัลฟงอาเรโอลาผู้รักษาประตูชาวฝรั่งเศสไปใช้งานในฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ขณะที่ฟูแล่มมีความสนใจที่จะคว้าตัวนายประตูวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเช่นกันแอสตันวิลล่าพร้อมยื่นข้อเสนออีกรอบที่วงเงิน ยี่สิบ ล้านปอนด์ในการล่าตัวเอมิเลียโน มาร์ติเนสผู้รักษาประตูมือสองอาร์เซนอลโดยหวังปิดดีลให้ได้ก่อนเกมเปิดซีซั่นกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนเอเวอร์ตันยังคงไม่หยุดเสริมทัพง่ายๆล่าสุดเล็งยืมตัวฟิกาโยโทโมริกองหลังดาวรุ่งของเชลซีมาใช้งานเป็นเวลาหนึ่งฤดูกาล ลีดยูไนเต็ดกำลังหวังโน้มน้าวใจยูเลียน ดรักซ์เลอร์กองกลางเลือดเบียร์ของปารีสแซงต์แชร์กแมงให้ย้ายมาร่วมทัพซัมเมอร์นี้คริสตัลพาเลซกำลังเจรจากับเชลซีเพื่อขอยืมตัวมิชชี่บัสซวยีหัวหอกทีมชาติเบลเยียมมาใช้งานอีกรอบโดยคาดว่าบัสซวยีจะขยายสัญญากับสิงห์บลูออกไปอีกหนึ่งปีก่อนถูกปล่อยยืมตัว เวสต์แฮมยูไนเต็ดพร้อมอัพข้อเสนอเป็น สามสิบ ล้านปอนด์บวกโบนัสในการล่าตัวเจมส์ทาคอฟสกี้เซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งของเบอร์ลี่ทว่าเดอะคลาเลตต้องการอย่างน้อย ห้าสิบ ล้านปอนด์ในการปล่อยตัวปราการหลังวัย ยี่สิบเจ็ด ปีออกจากถิ่นเทิร์ฟมัวร์ โรนัลด์ คูมันเฮดโค้ชบาร์เซโลนาต้องการที่จะเก็บฟิลิเป้คูตินโญเพลย์เมเกอร์ชาวบราซิเลียนไว้ใช้งานในฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ถึงแม้ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าอดีตแข้งลิเวอร์พูลอาจคัมแบ็กสู่เวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นอกจากนี้บาร์เซโลนาพร้อมที่จะออกล่าตัวเอริกกาเซียกองหลังดาวรุ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้กลับมาร่วมทีมอีกครั้งหลังจากที่กระแสข่าวเงียบหายไประยะหนึ่ง บียาเรอัลมีความสนใจที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวฮอนฟอยกองหลังชาวอาร์เจนตินของท็อตแนมฮอสเปอร์ อันโตนิโอคอนเต้เฮดโค้ชอินเตอร์มิลานมีความสนใจอย่างจริงจังที่จะเซ็นสัญญากับเอ็นโกโลกองเต้กองกลางดาวดังเชลซีทว่าสิงห์บลูไม่พร้อมขายในราคาที่ต่ำกว่า หกสิบ ล้านปอนด์ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ